เออ เอาแล้วจิ้มแล้ว โอ้โห เอาเร็วครับ ทะลุไปแล้วครับ เอาเลยลูก โอ้โห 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 กัปตันเละ โอ้โห ตันเละเลย เฮ้ย พี่ตุ๊กแกโผล่มาอีกแล้วเนี่ย วันนี้นะคะเป็นวันเกิดน้องภพนะ เราก็เลยนี่ไปสั่งเค้กกันมาค่ะ แล้วก็เพิ่งไปเอามาเลยนะ นี่เป็นลายกัปตันอเมริกาเลย เราจะเซอร์ไพรส์น้องภพกันนะคะ ก็เลยเนี่ยเราแอบไปเอามาเค้กมาตอนที่น้องภพหลับด้วย ถ้าเห็นตอนที่เราเอามานะ โห ไม่เหลือ อ่า น่าจะเละก่อนนะ นี่เป็นไงคะทุกคนดูนะ เค้กลายกัปตันอเมริกาเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย มันเป็น photo cake นะคะ นี่คือกินได้ อ่า นี่ดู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 ทุกคน ว้า เหมือนไหม เหมือนไหม สวยไหม โอ้ยสวยนะ คือเป็นลายที่เราแบบว่าเอารูปมาจากเน็ตแล้วก็ส่งให้เขา เขาทำปริ้นแบบนี้ได้เลย เป็นน้ำตาลนะคะ นี่นี่กินได้หมดนะ มองแวบๆนึกว่ากระดาษนะ เหมือนกระดาษมาก <laughs> หอมด้วย ให้ทุกคนดูกันก่อนเลยนี่น้องภพยังไม่เห็นนะ หลับอยู่นะคะ แอบมาถ่ายนะคะ <laughs> ดูดิ เนี่ยสีข้างๆก็สวยอ่ะ โอ้เออเขาทำสวยเลยอ่ะ ตอนแรกแม่คิดว่ากระดาษ อืม ที่ไหนแล้ว โอ้ น้ำตาลนะ เขาบอกกินได้ทั้งหมด เออ ดาวมันน่าจะเป็นเม็ดน้ำตาลเนาะ เออ เป็นครีมอะไรเงี้ย กินได้ทั้งหมด นี่เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์ น้องภพนะคะ ว่าเห็นเค้กกัปตันอเมริกาแบบนี้แล้ว จะหน้าตาเป็นยังไงเนอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> โอ้ยป๊าป๊าเอาอะไรมาเนี่ย เฮ้ย น้องภพอยู่ไหน โอ้โห วันนี้เป็นวันเกิดน้องภพนะคะ ครบสองขวดแล้ว วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ กากาเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นกากาแล้ว โอ้ เห็นไหมน้องภพเห็นไหม อะไรอะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้โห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 จกเลย จกเลย นี่นี่เป็นเค้กก้อนแรกนะ ที่น้องภพได้นะ วันเกิด ตอนขวบหนึ่งก็เป็นเค้กแบบทั่วๆไปนะ <laughs> โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ละเลง
เอ้ยยังไงเอ้ยดีดีนะน้ำตาลมันไม่ไม่พัง
อุ้ย อุ้ย เออ
แต่ว่าครีมพังก่อน
อุ้ย เออใช่
เค้กวันเกิดน้องภพ โอ้โห อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะเนี่ย
ชิมสิ นี่ชิมอุ้ยดาวดาวอุ้ยน้องพบกินดาว
อุ้ ย โอ้โห กินเลยเหรอลูก เอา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 ร้องเพลงกันสักหน่อยเร็ว เอาปักปักเทียนเร็ว ปักเทียนเร็ว วันที่เก้ามีนานะ วันเกิดน้องภพนะ เป็นเค้กกัปตันอเมริกาก้อนแรกของน้องภพเลยอู้ เค้กซุปเปอร์ฮีโร่ อือหือ กินแล้วกินแล้ว กินดาวแล้ว ดาวอร่อยไหมครับ นั่นนั่นเออลองแกะดาวหมดเลย หมดฟากไปแล้วนั่น โอ้โหโอ้โห
ป๊าป๊าทิมตรงเป้าอืมป๊าป๊าทิมตรงเป้ากัปตันอเมริกาเลย
อืม ทิ่มตรงหว่างขาเลย อุ้ยเป่าแล้วโอ้ยังไม่ร้องเพลงเลย
เอาอะ
ทิ่มตรงหว่างขาเลย อุ้ยเอาเป่าแล้วโอ้ยังไม่ร้องเพลงเลย
เอาอะ
<laughs> อีกทีอีกทีอ่ะ
รู้ด้วยนะเป่าอะ
เออเขารู้เขารู้เป่าเค้กอ่ะเนาะ
มาร้องเพลงกัน
มาร้องเพลงก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าดิ
ขอพูดเลยขอพูด
อุ้ย
ร้อนร้อน
เป่าดิเป่าดิเป่าดิ
ขอพูดเลยขอพูด
อุ้ยเฮ้ย
ร้อนร้อน
เป่าเป่านี่ป๊าป๊าช่วย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยจริง
โหดับเลย เค้กเน่าปะเนี่ย <laughs> เออก็ได้แล้วอะ
ๆเออเป่า หนึ่ง
ป๊าป๊าช่วยแนะ
เอาใหม่หนึ่งสอง
โอ
ว้า
้เอาสองขวบแล้วนะครับ อือ เออเอาแล้วจิ้มแล้วโอ้โหเอาเร็วครับ
โอ
ทะลุไปแล้วครับเอาเลยลูกโอ้โหโอ้โห
้ เนี่ย
อย่าลืมนะว่าเราต้องตัดเค้กไปแบ่ง เด็กข้างบ้านบ้างนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเละแล้ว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 ครับกัปตันเละ โอ้โห ตันเละเลยนี่วันนี้นะครับน้องภพมีสาวสวยมาอวยพรวันเกิดด้วยนะคะเป็นคุณสโนไวท์ <laughs> เฉพาะวันเกิดน้องภพเลยนะเนี่ยชุดสโนไวท์เนี่ยชุดสโนไวท์นี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะแพงไหมเนี่ยชุดสวยๆนะคะลูกซื้อมาเท่าไหร่
ห้าบาทค่ะ
ฮะ <laughs> มือสองนะลูกเนาะโอ้โหโอ้โห อเมริกาของหนู กัปตันอเมริกาของหนู ป๊าป๊าตัดโอ้โหนี่เขามีมีดให้ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
มีมีดมาพร้อม
ปาตัก
เดี๋ยวเผื่อไปแบ่งเพื่อนข้างบ้านบ้างเนาะลูกเนาะ โอ้โหเนื้อในเป็นช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตครีม
เฮ้ยมันเหมือนโอริโอด้วยป่ะ
อุ้ย สวยอะ
เนี่ย
มีแบบโอริโอข้างในด้วยน่าน่ากินน่ะสวยเลยอุ้
มีดาวด้วย
เอาให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ย เป็นเค้กวันเกิดที่สวยมากๆนะแม่ก็ไม่เคยมีแบบนี้หรอกนะตอนเด็กๆกินเค้กขี้ควาย <laughs>
นี่
โอ้โหจวก เละตะเป๊ะเฟะ เดี๋ยวแบ่งไว้ให้พี่พลด้วยเค้กช็อกโกแลต อย่างอร่อยน้องภพอร่อยไหมครับ น้องภพอร่อยไหมครับ
เออ
อร่อยเหรอ กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยโอ้ อร่อยไหม โอ้โห อือหือเป็นเจ้าหญิงก็ต้องกินสวยๆใช่ไหมคะไม่เละเทะเหมือนน้องนะคะ เออเอายัดปากพี่อามโอ้โห อืมมอมเป็นหมา ป๊าป๊ากำลังตัดแบ่งไปไหนเยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้สิ
ตักแบ่งไปไหนเยอะแยะเนี่ยโอ้นี่ไงเดี๋ยวแบ่งให้โปโยไงเดี๋ยววันนี้เราจะไปบ้านนู้นพอดีเอาไปสักก้อนหนึ่งเนาะ ให้น้องเค้กกับน้องครีมพี่เค้กกับพี่ครีมเนาะเดี๋ยวเราเอาเค้กไปแบ่งกันเนาะ โอ้โหนี่คือสภาพเค้กนะคะหลังจากที่น้องภพจกไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห หน้ากัปตันหายไปโล่ก็หายเหลือขาข้างเดียว อืมเหลือขากับแขนอีกข้างหนึ่งเค้กเละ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 เท อืม อืม
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ตุ๊กแกโผล่มาอีกแล้วเนี่ยอุ้ย
ขอกินขนมเค้กวันเกิดน้องภพบ้างสิคะ
เอา อ้าวทำไมไม่ให้พี่ตุ๊กแกหน่อยล่ะ
แบ่งพี่ตุ๊กแกหน่อยไหมครับอุ้ยน่ากินจังเลย
โอ้มันน่ากินนะเนี่ยงับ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 
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยจังเลย